ป้ารัตนาสวัสดีครับ
จ๋า ที่ดีเกี่ยวหนู
หลบหน่อยหลบหน่อยขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย
จังเลยโอเคมา
เห็นก็เดินแวบ
นั่งเต็มที่เลยพี่
หลบหน่อยหลบหน่อยขอนั่งหน่อย
หลบได้เดี๋ยวพี่โนดมา
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยขอนั่งหน่อย
นี่ไง
ก็หลบไงก็จะขอนั่งอ้าวตีผมทำไมอ่ะ
อ่ะกระหลบสิ โอ้เธอมาตีฉันน่ะ
หลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
นอนมานี่ลูก
นั่ง นั่งรอนู่นเลยนั่งรอนู่นเลย นั่งรอตรงนู้นเลย
อ๋อ
หลบหน่อยหลบหน่อยจะนั่ง
เอาหลบเลยหลบหน่อย
เฮ้ย
โอ้มาจิ้มเราอย่างนี้นะดิพี่โนดมายิง
คุณเป็นเจ้าบ้านทำไมคุณใจร้ายแบบนี้วะ
โอ้ยคุณมาจิ้มฉันอย่างเงี้ย
ขอนั่ง
เดี๋ยวมาพี่โนดมาเต็มที่เลยถือปืนมาหมด
หลบหน่อยขอนั่งหน่อย
ก็หลบแล้วเนี่ย
หลบอีกหลบอีกหลบอีกขอนั่งหน่อย
แล้วขยับมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะแยะเลยพระสงฆ์บอก
ขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย
เอาเถอะความเป็นจริงอะ
โยเข้าซิงนู้นเลย หลบหน่อยขอนั่งหน่อย หลบหน่อย
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยมาถือปืนกันมาด้วย
หลบหน่อยขอนั่งหน่อย
ยิงหัวเลยเนี่ย
อุ้ยน่ากลัวเว้ย หลบหน่อย
โอ้ยเรานั่งอย่างเป็นปกติแล้วนะเดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็มเลยจัดการให้เราเลย
ลงได้ครับกินได้มั้งกินได้มั้ง
พี่จะไปไหนผมนั่งขอนั่งหน่อย
อ่ะขยับมา
ขอนั่งหน่อยได้ไหมขอนั่งหน่อย
ขยับมาให้น้องมานั่ง
ขอนั่ง
โอเคอ่ะ
หน่อยให้พอ
ขยับมาดิขยับมาดิ
อีกหน่อยพี่จะไปไหน
ขยับมาขยับมาหน่อย
เหยียบไปหน่อยพี่
จะดูที่เนี่ย
เดี๋ยวก็ตายไปหน่อยละ
เดี๋ยวขยับมาดิขยับมาดิ
ดูเอามือวัดดูดิเนี่ยมันนั่งพอนั่งไหมเนี่ยมันพอนั่งไหมเนี่ย
โอ้ย มึงนะชีวิตจริง
ขยับมาดิเขาจะได้นั่งอ่ะ
ชีวิตจริงกูบ้านกูมีนะเดี๋ยวมา
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเขาได้นั่ง
ถือปืนกันทุกคนเลย
พี่เขาได้นั่งเลยเข้ามา จะตีดิป้า
โอ้ย
ขาลงไม่ได้วะ
ไปขยับหน่อยขอนั่งหน่อย
เห็นไหมล่ะมันขยับเข้ามาเนี่ย
อะไร
พระรู้นะ
อ่ะขยับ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 มานี่ขยับมานี่
ทำกันอย่างนี้เดี๋ยวโดนเลยนะ
ก็ขยับมางี้น้องเขานั่งอ่ะ
โอเคโอเคเก็บมานะ
คนมายิงโดยอัตโนมัติกันอ่ะ
ขยับมาหน่อยขยับขยับ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมาตีเราอย่างนี้นะเดี๋ยวมากันจริงหมด
ขยับมาหน่อยขยับขยับมาหน่อยน้องขอนั่ง
เฮ้ย มึงนะเดี๋ยวเธอนะ
อะไรอีกอะ
พระจัดการความเป็นจริงให้เราหมดเลย
อ่ะขยับหน่อย ขยับไปหน่อยขยับไปนู้นหน่อยขยับไปนู้นหน่อยทางนี้ไม่ถนัดเฮ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกนี่ไอ้หยิกทำไมเนี่ยหยิก
โอ้ ย แล้วมึงยัดกูมาทำไมเนี่ย
ไอ้ป้าหยิกทำไมเนี่ย
ไอ้สัส เดี๋ยวได้ยินกันมาหมดเลยนะ จริงๆแล้วเป็นพยาบาลที่โน่นเป็นตำรวจ
ขยับหน่อยขอนั่ง
ไอ้แม่เย็ด
ไม่ด่าคนนี้เรา
โอ้ ย
ทำไมเราด่าไปเนี่ย
มึงเบียดกูอย่างนี้ทำไมกันล่ะ
ผมขอนั่งก็ลุกไปดิ
มึงมาอยู่บ้านกูทำไม
นี่มันบ้านพัก
บ้านนู้นเขาพูดกันหมดเลยเนี่ยกวักมือเรียกเราอะ
หลบหน่อยขยับไปหน่อย
เดี๋ยวผมหน่อยได้ไหม นิดเดียว
มึงเฮี้ยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โดยอัตโนมัตินะ
ขยับไปหน่อย
พระก็จะจัดการ
ขยับหน่อย
ให้คนมายิงเนี่ย
ให้ขยับหน่อยสิ
โอ้ย
หยิกทำไมหยิกดูมือดูมือหยิกแล้วหยิกแล้ว
ชิบหายมีคนมากูนะ
ที่สุดท้าย
มึงเนี่ย
อะไรอีกอะ
มึงจะด่ากูนะ
ใครเขาด่าแล้ว
ไอ้สัตว์
เนี่ยด่า
เดี๋
เจ๊ด่า
ตบปากเลย
ยวพี่โนดมา
ผมอะ
ตบปากเลยตบปากเลย
มันด่ามึงตอแหล
มันด่าที่ไหนอะ
โอ้กูได้ยินกับหูกูเลยนะเดี๋ยวกูเป็นพยาบาลนะ
ป้าด่าเขาชัดๆเลยอะ
ยังไม่ด่าเลย
หลบหน่อยหลบหน่อย
เดี๋ยวมากันเต็มที่
คุณหลบหน่อยจะนั่ง
ชิบหายไววอด
คุณก็หลบได้ไหม
ชิบหายไววอด
หลบได้ไหม
เออมากันเต็มที่นะ
หลบได้ไหมหลบได้ไหม
พี่โนดกับตำรวจเยอะ
หลบหน่อยดิ
หลบหน่อยสิ หลบหน่อยสิไอ้เหี้ย
ด่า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 เลยด่าด่าเลยด่าด่า
มึงนะ
อะไร
บ้านุ่งกวักมือเรียกเราแล้ว
เอาดิเรียกดิ
เพื่อนพี่โน้ตทั้งนั้น
หลบหน่อยดิ
ไอ้แม่เย็ด
เจ๊นั่งดี
มึงนะหัวกูเจ็บนะ มึงนะเดี๋ยวพี่โนด
อะไร มันตีผมทำไมเนี่ย
จะยิงมึง
ตีผมทำไมอ่ะ
ไอ้สัส
ตับนี่นะตบนี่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 ด่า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 
เดี๋ยวมากัน ไม่
เอาหยิบหยิบหยิบเอา
แม่เย็ด
เอาหยิบก่อนเขาหยิบ
ไอ้บ้านนู้นนะเขากวักมือเรียกเราน่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อย
เขาถือปืนหมดเลย
หลบหน่อย หลบหน่อยดิจะนั่งไง
แล้วมึงนั่งทำเพี้ยกันอย่างเงี้ยมาแล้ว
เอาเจ๊นั่งนี่นั่ง
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดพี่นายมาหมด
ขยับหน่อยขยับหน่อยจะนั่ง
ถือปืนกันหมด
ขยับหน่อยขยับหน่อยจะนั่ง
เจ๊นั่ง นั่ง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 
ขยับหน่อย ขยับหน่อยจะนั่ง
เฮ้ยนะ ไอ้แม่เหี้ย
ทำไมด่าคนนี้ไม่ด่าเก่งจังเลยเนี่ย
โอ้ ย แถวนี้บ้านนี้ก็กวักมือเรียกหมดแล้ว
ด่าเก่งจังเลยเนี่ย
เขาถือปืนกันด้วยเลย เพื่อนพี่โนดทั้งนั้นเลย
นั่ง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  เจ๊นั่งตรงนั้นแหละนั่ง
หลบหน่อยจะนั่งไปดินั่งดิก็นั่งดิ
จริงไหมล่ะ มึงอยู่สุขไหมล่ะ
อยู่สุขอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวคนแถวนี้ยิงมึงหมดเลย
วันนี้วันจันทร์
มึงนั่งอย่างนี้นะ
ก็เจ๊มานั่งครับผมเนี่ย
นั่ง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 เรียกเราอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินมาหมด
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยจะนั่ง หลบหน่อย
มึงไม่ให้กูหลบทำไมล่ะไอ้เหี้ย
จ๋า ด่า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 
โอ๊ ย
ให้เขานั่งมั่งให้เขานั่ง
ด่า
ช่วยด้วย
ปากดีนี่เขา
มา กันเต็มที่นะ
ตบปากไปตบปากไปด่าเก่งด่าเก่งด่าเก่งตบปาก
มึงนะดิ
ให้เขานั่งมั่ง
หลบหน่อยเออ
ชาวบ้านมีแถวนี้นะเดี๋ยวเขามามีปืนกันหมดเลย
หลบหน่อยนั่ง
เขารู้เรื่องกันหมดแล้ว
หลบหน่อยขอนั่ง
อย่ามาเขาผิดแล้วเขานั่ง
หลบหน่อยขอนั่ง
ให้พี่ก็นั่งเดี๋ยวมา
หลบหน่อยจะขอนั่งไง
เฮ้ยไอ้แม่เหี้ย
ทำไมด่าอย่างนี้เนี่ย
โอ้ ย
เดี๋ยวมา
มึงนะ เดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้มาแน่เลย
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยจะยืนจะยืน
เออเขาถือปืนกันหมดเลย
หลบหน่อยหลบหน่อยจะยืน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 ไง
กูนั่งมึงก็มาขออย่างนี้ไอ้หน้าเมื่อย เดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลย
หลบหน่อยหลบหน่อย
กูไม่หลบหรอก
จะนั่งไง
เดี๋ยวลูกเอานี่นะ
หลบหน่อย
เฮ้ยช่วยด้วย
หลบหน่อยจะนั่ง
ลุกก่อนลุกก่อนเจ๊ลุกก่อน
โอ้มึงเดี๋ยวพี่โนดมานะถือปืนกันมาเต็มเลย
คุณก็หลบผมจะนั่งอ่ะ
บ้านกูนะ
เออไม่เป็นไรหลบ
เออ เดี๋ยวนะ
หลบหน่อยจะเดินจะเดินผ่าน
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาจะยิงมึงทุกคนเลย
หลบหน่อยจะเดินผ่านหลบหน่อยฉันจะเดิน
หลบเขาเจ๊หลบเขา
อยู่ไม่สุขเลย
หลบอ้าวอ้าว
มึงนะ
ตีฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โนดมาพี่นายมาหมด
หลบหน่อยฉันจะยืน
ไอ้สัส
หลบมานั่งนี่หลบมานั่งนี่
อยากเก่งเลยเนี่ยอยากเก่งเลยเนี่ยอยากเก่งเลยเนี่ย
โอ้ยไอ้แม่เหี้ย
นั่งนั่งนั่ง
ช่วยด้วย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มากันเต็มเลยนะเนี่ยกวักมือเรียกเราแล้ว
หลบหน่อยหลบหน่อยจะเดิน ฉันจะเดินกูก็หลบทาง
เอางั้นนั่ง
ช่วยด้วยจะไปดอกไม่โดน
นู่นไหน
มึงมาแล้วนะมึงนะจริงๆนะ
หลบหน่อยฉันจะเดิน
โอ้ยเหยียบตีน
เอาไปที่ไอ้เฮีย
ก็คุณขวางทางฉันเนี่ย
เฮ้ยพูดภาษาอะไรวะเนี่ยกูมีมีดเดี๋ยวกูจะแทงท้องเลยนะ
หลบดิผมจะเดินไปอ่ะ
อะไรแล้วคนนั่งอยู่เนี่ยมาจี้ทำไมอ่ะ
มึงตายกันแน่เลยนะพาเอา
คุณหลบหน่อยผมจะเดิน
หลบเขาสิ
เดี๋ยวอัตโนมัตินะ
คุณหลบหน่อยฉันจะเดิน
โอ้ไอ้แม่เหี้ย
หลบเขาสิ
ช่วยด้วย
หลบหน่อย
บ้านนี้ช่วยด้วย เป็นเพื่อนมีโน้ตถึงปืนมาแล้วกัน
ไม่ใช่
มึงก็ไม่ใช่นะ
หลบหน่อยผมจะเดิน คุณหลบหน่อยผมจะเดินเข้าบ้านผม
ถอยเจ๊ต้อยถอยมานี่
คุณก็หลบผมได้ไหม
เจ๊ต้อยถอยมา
ทุกคนฟังดีนะบ้านฉันนะมาให้ฉันหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหมากันเต็มนะ
หลบหน่อยผมจะเดิน
มึงก็เดินไปที่แหกคุยสิ
ก็คุณฝางทางอยู่เนี่ย
บ้านใคร
ก็บ้านฉันนี่แหละ
บ้านใคร
บ้านฉัน
เดี๋ยวอยู่กันเต็มที่เลยนะมีปืนด้วย
หลบหน่อยผมจะเดิน
มึงก็เดินไปสิแหกคุยสิ
ก็คุณฝางนะคุณหยาบคายเนี่ย
โอ้ยแม่เย็ด มาบีบจมูกแล้วเนี่ย ช่วยด้วย เพื่อนพี่โนดมาเลยค่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อย คุณหลบ
มากันแล้วมากันแล้ว
คุณก็หลบเดี๋ยวผมจะเดินนะ
มาแล้ว
คุณหลบเดี๋ยวผมจะเดินนะ
เฮ้ย มึงก็เดินไปที่มึงสิ
ก็คุณฝางทางผมเนี่ย
พี่ดูฟังนี่นะในบ้านฉันนี่นะ
เจ๊ต้อยถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้
โอ้ยให้ฉันหลบหน่อยหลบหน่อยนะเดี๋ยวพี่โนดมากันหมดแล้ว
ถอยมา ทางนี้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 ถอยมา
หลบหน่อยผมจะเดินไปแล้ว
เดินมาเจ๊เดินมา
มึงเดินไปทำเฮียสิ
ก็คุณฝางทางผมอะ
เจ๊ถอยทางนี้ดิ
บ้านมึงหรือไงล่ะ
ใช
เออถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้เออ
่ เนี่ยคุณเนี่ยคุณเดินฝางทางเนี่ย
ถอยถอยเออนั่งเอา
นี่
เอา
มากันแล้วนะ รู้สิทธิ์กันหมดเลย
ไปนั่งตักเมียฉันทำไม คุณไปนั่งตักแฟนฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยแม่เหี้ย มึงมาทำกันอย่างนี้นะบ้านกูนะ
นั่งนั่งนั่ง
ช่วยด้วย
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยอย่างนี้นะบ้านฉันกวัก
หลบหน่อยหลบหน่อยผมจะนั่ง
มือเรียกเราแล้ว
หลบหน่อยผมจะนั่ง
เดี๋ยวเถอะนะพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมดแล้วนะ
คุณหลบหน่อยผมจะนั่ง
เดี๋ยวเหยียบมาได้เหยียบมาเหยียบมา
ก็ผมจะนั่งเหรอคุณ
เหยียบมา
แล้วมึงมานั่งทำเฮียอะไรบ้านกูแล้ว
เอา
ช่วยด้วย มากันเต็มที่นั้นได้ยินเสียงเราเนี่ย
หลบหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อยจะนั่งเอาหยิกอีกดู แล้วหยิกทำไมเนี่ยหยิกตัว
โอ้ ย
เอาหยิกทำไมเนี่ย
มึงตายแน่เลยนะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
หลบหน่อยดิ
เป็นจริงในบ้าน
ผมจะนั่งคุณก็หลบหน่อยได้ไหม
มึงมาพอยกูหลบทำไมล่ะ
เหยียบมาได้เจ๊ก็เหยียบมาได้เจ๊
คุณก็ยืนไปคุณก็ยืนไปผมจะนั่ง
เฮ้ย ไอ้เฮีย
เจ๊ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
มึงทำตัวกันนะเดี๋ยวพี่โนด พี่ดนัยพี่ศักดิ์นินรู้เรื่องหมด
มานั่ง
หลบหน่อยผมจะเดิน
นั่งนั่งหลบหลบเขานั่งตรงนี้
หลบหน่อยสิยกไหวก็หลบหน่อยดิ
โอเคหลบมาหลบนั่ง
เอาคุณไปนั่งตักหัวฉันทำไมเนี่ย
ไอ้เฮีย เดี๋ยวมึงนะพี่โนดมาด้วยโดยอัตโนมัติ
เฮ้ยคุณไปนั่งตักทำไม
อัตโนมัตินะอัตโนมัตินะ
เอา คุณไปนั่งตักผู้ชายทำไมเนี่ย คุณไปนั่งตักผู้ชายทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยแม่เย็ดอินาดอน ช่วยด้วยมายิงกันเลยค่ะบ้านฉันชีวิตจริงค่ะ เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมด
ป้า
พระสงฆ์บอกกับเราเป็นจริงหมดแล้ว
ป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าไปยืนทำไมทำไมป้าไม่นั่ง ป้าไปยืนทำไมทำไมป้าไม่นั่ง
ก็เถอะไป มึงทำเฮี้ยอย่างนี้เดี๋ยว
แค่นี้พอป่ะ
ตำรวจมากันเต็มเลยนะ
พอยังพอยัง
ป้าจ๋าป้าไปนั่งเบียดเขาทำไม
แล้วมึงมานั่งบ้านกูทำไม
ปากดีนะเราอะ
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่โนดมาแล้ว
ปากดีนะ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 
เออมาเต็มที่เลยนะพระสงฆ์สั่ง
ปากดีนะปากดีนะ